สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่พหลโยธิน 37 นะครับ คอนโดเลอจาร์ดีนยังเพลสนะครับ เป็นคอนโดขนาด 9 ชั้นนะครับ วันนี้เราอยู่กันในชั้นที่ 14 วันนี้พี่เปียกจะพามาดูคอนโดที่มีขนาด 150 ตารางเมตรนะครับ ซึ่งเป็นการ combine ระหว่าง 2 ห้องเข้ามาเป็นห้องเดียวนะครับทำให้ห้องห้องนี้เนี่ยมีห้องนอนทั้งหมด 2 ห้องนะครับ มีห้องน้ำ2ห้อง แล้วก็ภายในเองก็มีการตกแต่งนะครับ built-in โซนต่างๆครับพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ครบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ที่เราเข้ามาอยู่นะครับก็คือ ชั้นที่ 14 ของคอนโดเลอจาร์ดีนยังเพลสพหลโยธิน 37 นะครับ คอนโดนี้ท่านสามารถเดินทางจากรถไฟฟ้านะครับ แล้วก็เข้าซอยพหลโยธิน 37 มาเพียง100กว่าเมตรนะครับ ใกล้กับโรงเรียนอัฐมิตรนะครับ ที่อยู่ใกล้กับคอนโดนี้มากๆนะครับ ใครที่มีลูกมีหลานนะครับ ต้องการจะมาเรียนที่โรงเรียนนี้ ต้องการอยู่ใจกลางเมือง ต้องการที่จะเดินทางสะดวกกับรถไฟฟ้า อย่าพลาดในคลิปนี้นะครับ ไปดูกัน คอนโดเลอจาร์ดีนยังเพลสนะครับ ห้องนี้เนี่ยก็จะอยู่ตรงห้องมุมนะครับ เป็นวิวเมืองด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวห้องกันครับ อันนี้เราเข้ามาในห้องนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูในตัวห้องกันนะครับ อันนี้เมื่อเราเดินจากประตูเข้ามานะครับ เราก็จะเจอกับห้องรับแขกนะครับ บริเวณนี้จะเป็นมุมดูทีวีแล้วก็โซฟา บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นมุมดูทีวีนะครับ พร้อมกับโซฟานะครับ แล้วก็โต๊ะรับประทานอาหารนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะครับ ที่เตรียมอาหารนะครับ มุมเตรียมอาหารนะครับ เป็นเคาน์เตอร์นะครับ ทุกอย่างเป็น built-in ไว้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็บริเวณภายในห้องนะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเรามองมาจากตรงหน้าต่างนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นมุมโซฟานะครับ ที่รับแขกนะครับ ก็วางทีวีนะครับ นี่คือมุมของห้องรับแขกนะครับ แล้วก็จะเชื่อมต่อไปยังเคาน์เตอร์นะครับ บริเวณเตรียมอาหารนะครับ ห้องครัวนะครับ ในคอนโด ห้องนี้นะครับ มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 150 ตารางเมตรนะครับ หรือว่าพื้นที่ใช้สอยเนี่ยเท่ากับบ้านเดี่ยวขนาด 50 ตารางวากันเลยทีเดียวนะครับ เพราะนั้นสามารถทำเป็น 2 ห้องนอนนะครับ หรือว่าอาจจะเพิ่มห้องนอนด้วยก็ได้นะครับ ห้องปัจจุบันเนี่ยได้มีการออกแบบเป็น 2 ห้องนอนนะครับ แล้วก็มี 2 ห้องน้ำนะครับ บริเวณห้องรับแขกเนี่ยก็จะมีมุม รับแขกนะครับ มุมดูทีวีนะครับ แล้วก็มุมเคาน์เตอร์ครัวนะครับ ตามที่ผม ลงในภาพนี้เลยนะครับ บริเวณ ตรงมุมครัวนะครับ ก็เป็น built-in นะครับ ก็มีเตานะครับ มีตู้เย็นนะครับ แล้วก็มีบริเวณที่ใช้สำหรับ ล้างจานนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในห้องแล้วนะครับ ห้องนี้มีขนาด 150 ตารางเมตรนะครับ แล้วก็มีการ built-in ออกแบบเอาไว้นะครับ เป็นส่วนต่างๆนะครับ ที่ ท่านเห็นนะครับ ก็คือเพื่อเราเข้ามาเนี่ยก็จะเจอกับบริเวณห้องรับแขกนะครับ ซึ่งห้องรับแขกเองเนี่ยก็จะมีโซฟาขนาดใหญ่นะครับ นั่งได้ประมาณสัก 4-5 ท่านนะครับ แล้วก็มีมุมนะครับที่ดูทีวีนะครับ ก็ทำเป็น built-in ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในห้องนี้มีแอร์ทั้งหมด 2 เครื่องนะครับ แล้วก็มุมด้านหลังของชุดโซฟาเนี่ยก็จะเป็น บริเวณที่โต๊ะรับประทานอาหารนะครับ ซึ่งสามารถ รองรับคนได้ถึงประมาณ 6 ท่านนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องนอนเป็นห้อง Master Bedroom นะครับ ถ้าดูจากตรงนี้เหมือนกับไม่มีห้องนอนใช่ไหมครับ เราดีไซน์เอาไว้นะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ นี่คือประตูของห้องนอนนะครับ ไป เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ ตอนนี้ผมอยู่ในห้องนอน Master Bedroom นะครับ ซึ่งมีห้องนอนขนาดใหญ่นะครับ อันนี้นะครับผมอยู่ในมุมของห้องนี้แล้วนะครับ ห้องนี้เนี่ยก็จะมีเตียงขนาด 6 ฟุตนะครับ ส่วนตรงปลายเตียงนะครับ ก็จะเป็น built-in เอาไว้นะครับ เป็นชุดวางทีวี แล้วก็เครื่องเสียงนะครับ สามารถเปิดแล้วก็ปิดแบบนี้ได้นะครับ ก็สามารถเก็บของในตู้นี้ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าด้วยส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ฝั่งทางด้านนี้นะครับ ฝั่งทางด้านนี้ที่เห็นนะครับ ก็จะเป็นวิวระเบียงนะครับ เป็นระเบียงเป็นวิวนะครับก็ถ้าเกิดเปิดออกไปก็จะเห็นวิวเมืองนะครับ กลางคืนน่าจะสวยงามมากๆนะครับ แสงไฟ แล้วก็ห้องเนี่ยเป็นห้องขนาดใหญ่นะครับ มีม่านเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป็นห้องมุมนะครับ นี่คือความพิเศษนะครับ ของการตกแต่งเอาไว้นะครับ คือสามารถปิดแบบนี้ได้นะครับ หรือไม่เราก็สามารถเปิดแบบนี้ออกมาได้นะครับ อีกฝั่งของห้องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้อง walk-in closet นะครับ หรือว่าห้องแต่งตัวนะครับ ซึ่งแยกเอาไว้นะครับ มีประตูบานเปิดปิดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูในห้องแต่งตัวนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ก็มีโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ แล้วก็ถัดไปขวามือก็จะเป็น ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็จะแยกโซนอาบน้ำเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ในห้องนี้ก็ค่อนข้างครบครับ ก็มีการตกแต่งนะครับ บริเวณนี้ก็สามารถแบบเก็บของต่างๆได้นะครับ ทั้งด้านนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เองก็เหมือนกันนะครับ ก็จะมีตู้ลักษณะประมาณนี้ ครับ ฝั่งซ้ายมือผมก็คือเป็นตู้ปลานะครับ แล้วประตูเข้าห้องนอนห้องที่2อยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงนี้ครับ นี่คือห้องนอนห้องที่2ครับ เราสามารถเปิดประตูนี้นะครับ แล้วก็เข้าห้องนอนห้องที่2ได้ นี่คือห้องนอนห้องที่ 2 ครับ ห้องนอนห้องที่2เนี่ยก็จะมีห้องนอนนะครับ แล้วก็บริเวณ ด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นมุมห้องแต่งตัวนะครับ นี่ผมพามาดูนะครับบริเวณห้องนะครับ ห้องนี้ก็เป็นบริเวณตู้เสื้อผ้านะครับ ที่ทำเป็น walk-in เอาไว้นะครับ แล้วก็สามารถนะครับใช้งานได้มีเก็บเสื้อผ้านะครับ ตู้ต่างๆ เอาไว้ในห้องค่อนข้างครบนะครับ เพราะฉะนั้นใครซื้อห้องนี้คอนโดตรงนี้นะครับ ทุกอย่างครบจบเลยครับ สามารถหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่กันได้เลย ในห้องนอนห้องที่2นะครับ ก็จะมีเตียงนะครับขนาด 6 ฟุตเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มีวิวนะครับ บริเวณตรงปลายเตียงเนี่ยก็จะเป็นชุดนะครับ วางเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็ของภายในห้องพร้อมกับมีตู้เสื้อผ้าในห้องนี้ด้วยส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับ นี่คือขนาดห้องนะครับของห้องนอนห้องที่ 2 ตรงห้องนอนห้องที่2เนี่ยก็จะมีเตียงขนาด 6 ฟุตนะครับ แล้วก็มีตู้ชั้นทีวีนะครับ วางไว้เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับ นี่อีกมุมหนึ่งนะครับของห้องนอนห้องที่2นะครับ ห้องนี้ก็จะมีเตียงนะครับ มีตู้เสื้อผ้านะครับ มีโต๊ะทำงานนะครับ โต๊ะมุมดูทีวีในห้องนอนนะครับ ห้องนอนห้องที่ 2 ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ แล้วก็ตรงห้องน้ำเองก็จะมีแบ่งโซนนะครับ เป็นห้องอาบน้ำนะครับ เอาไว้นะครับแล้วก็ในนี้ก็จะมี เครื่องซักผ้าอยู่ด้วยนะครับ อันนี้เป็นวิวนะครับ จริงๆทั้งห้องในโซนของห้องนอนนะครับที่ 1 และห้องนอนที่2นะครับ แล้วก็ บริเวณห้องรับแขกนะครับ ก็จะนั่งแล้วก็เห็นวิวนี้นะครับ เพราะว่าเราอยู่ชั้นที่ 14 นะครับ ตึกนี้มีทั้งหมด 19 ชั้นนะครับ อันนี้ก็พามาดูนะครับ บริเวณชั้นที่ 7 เนี่ยก็จะมีสระว่ายน้ำนะครับ เป็นสระขนาดใหญ่พอสมควรเลยครับ แล้วก็บริเวณชั้น 7 นะครับ ก็จะมีสวนนะครับ แล้วก็มีสระว่ายน้ำข้างนอกนะครับ อันนี้ก็เป็นสวนด้านในนะครับ ตัวภายในคอนโดเองก็ จะดูโล่งแล้วก็โปร่งมากๆนะครับ เพราะว่ามีช่องแสง ที่เข้ามาจาก หลังคา ที่เป็นกระจกอยู่ด้านบนนะครับ อันนี้ก็อีกมุมหนึ่งนะครับของสวนนะครับ แล้วก็บริเวณพื้นที่ชั้นที่ 7 นะ ซึ่งการมีช่องแสงตรงกลางเนี่ยทำให้แสงลอดผ่านเข้ามาได้ มันมีความสว่างนะครับ แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยด้านบนก็เป็นกระจกนะครับ หลังคากระจกนะครับ ป้องกันน้ำฝนนะครับ ในมุมของอสังหา 5 ดาวนะครับ ห้องนี้สภาพห้องการตกแต่งภายในผมให้ 5 ดาวครับ เพราะมีการตกแต่ง built-in ไว้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ จริงๆ พร้อมหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยครับสำหรับทำเลที่ตั้งคอนโดเลอจาร์ดีนยังเพลสก็ให้ 5 ดาวครับ เพราะว่าอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าทั้ง 2 สถานีเลยครับ สถานีรัชโยธิน แล้วก็สถานีเสนานิคมนะครับ ท่านสะดวกสถานีไหนก็เดินทางเข้ามาสถานได้เลย ความคุ้มค่าคุ้มราคาผมให้ 5 ดาวครับ เพราะว่าห้องตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วในทำเลพหลโยธิน 37 อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าทั้ง 2 สถานีเลยครับ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆสำหรับคนที่ต้องการอยู่ใจกลางเมืองนะครับ คนที่สนใจจะฝากอสังหากับเรานะครับ เราก็จะมีช่องทางการตลาดเป็นร้อยช่องทางที่จะสามารถเข้าถึงกับลูกค้าได้นะครับ แล้วก็เราจะมีการรีวิวนะครับที่ เป็นช่องแบบนี้นะครับ เพื่อส่งไปถึงลูกค้าผ่านช่อง YouTube อีกช่องทางหนึ่งนะครับ ให้เหมือนกับว่าผู้สนใจที่จะซื้อเนี่ยได้เข้ามาดูบ้านดูทรัพย์ของท่านแล้วส่วนหนึ่งนะครับ ถ้าท่านสนใจก็ฝากรายละเอียดเอาไว้ในเว็บไซต์นะครับ เบอร์ไลน์หรือโทรมาคุยกัน ทางช่องทางที่ให้ไว้ก็ได้ครับ ถ้าสนใจก็สามารถแบบสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ส่วนรายละเอียดของราคาผมลงไว้ให้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมกับทำเลที่ตั้งนะครับ ถ้าชอบถ้าใช่ก็ขอให้ได้เป็นเจ้าของห้องครับ วันนี้ลาไปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับแล้ว